หลังจากที่เราถักความยาวได้ตามต้องการเสร็จแล้วนะคะ ไม้ knit พี่เมย์ไม่เปลี่ยนนะ จะใช้ 4 มิลเหมือนเดิม เราจะถักลายริม ลายริมจะเป็นลูกฟูกเล็กนะคะ knit จะเป็น knit back purl จะเป็น purl front ความสูงตามชอบ 6-8 แถวนะคะ แล้วก็ตอนปลดห่วงเราก็จะใช้เทคนิคการปลดห่วง Tubular Bind Off ดูรายละเอียดในคลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เมย์เมธินีแฮนด์เมดค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นเสื้อรหัส MF171 เสื้อนิตติ้งถักจากคอแยกสี่มุม EP นี้จะเป็น EP 6 หลังจากที่เราถักตัวเสื้อลงมาจนได้ความยาวตามต้องการนะคะ วิธีคำนวณรอบอกคำนวณความยาวคอเสื้อ พี่เมย์มีสาธิตที่ EP 5 นะคะ พอได้ความยาวตามต้องการเสร็จแล้วนะ เราจะเริ่มถักตรงชายเสื้อ ไม้ knit จะใช้ขนาดเดิมนะคะ จะใช้หัวขนาด 4 มิล เพราะว่าไม่ต้องการให้ตรงขอบมันกระชับมาก ลายที่เราจะใช้เก็บขอบตรงนี้นะคะ พี่เมย์จะใช้เป็นลูกฟูกเล็ก แต่เวลาถักนะ ลาย knit จะเป็น knit back purl จะเป็น purl front นะคะ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้น ลายเราจะเริ่มด้วยลาย knit ตอนจบมันต้องจบด้วย purl knit back นะคะ knit back แทงลงไปข้างหลัง purl แทงปกติ knit back แทงเข้าไปที่ช่องตัวนี้ แบบนี้ knit back purl front ถ้าต้องการให้ขอบมันกระชับเราก็ใช้ไม้ knit เบอร์เล็กลงนะคะ อันนี้เป็นเสื้อ knitting summer พี่เมย์ต้องการให้ขอบมันเป็นแค่ลายลูกฟูก แล้วก็ไม่ต้องกระชับเข้ามามาก นับลายให้ดีนะคะ knit back แล้วก็ purl front จำนวนห่วงต้องหารด้วย2ลงตัว ถ้ามันไม่ลงตัวนะคะ ตรงช่วงนี้เราจะต้องรวบให้มันลง เดี๋ยวมาดูตอนที่มันชนลายค่ะ purl เป็น purl ปกตินะคะ knit เป็น knit back purl front knit back ถักวนมาจนถึงตรงนี้ ถ้าจำนวนห่วงของเรานะคะ เป็นเลขคู่นะ ตอนที่จบเนี่ยมันจะจบด้วยลาย purl พอดี นี่นะคะ ถ้าไม่จบด้วยลาย purl สองห่วงนี้เรารวบให้ลงตัวนะ แล้วแถวต่อไปนะคะ ตรงไหนเป็น knit ถัก knit ตรงไหนเป็น purl ถัก purl ความสูงตามชอบนะคะสำหรับขอบชายเสื้อ 6 แถวถึง 8 แถวค่ะกำลังสวยพี่เมย์จะถัก 6 แถว อันนี้เป็นแถวที่2 ตรงไหนเป็น knit ถัก knit นะคะ knit back นะคะ purl front knit แทงข้างหลัง purl แทงขึ้น Knit back purl ถักปกติ ลายนี้มันจะทำให้ขอบชายเสื้อมันกระชับ ถักสูงขึ้นมา6แถว เดี๋ยวเรามาดูวิธี bind off ค่ะ เราก็จะถักด้วยลาย knit one purl one นะคะ knit จะเป็น knit back purl จะเป็น purl front แบบนี้มา จนได้ความสูงตามต้องการ ตรงนี้ความสูงทั้งหมด6แถวนะ แล้วเราก็จะย้าย marker ตัวนี้ เอามาลงไว้ด้านล่าง เพื่อให้รู้ว่าเดี๋ยวเราจะเริ่ม bind off ที่จุดนี้นะคะ แล้วเราก็ตัดไหมโดยที่ใช้ไหมนะคะ วนรอบตัวนี้2รอบครึ่ง มันจะออกมายาวๆหน่อย เพราะฉะนั้นตอนที่เริ่มปลดตอนแรกให้ประคองไหมให้ดี ตอนนี้ไหมมันจะอยู่ทางด้าน purl เราจะต้องโยงมาหา knit นะคะ แล้วก็ตอนที่ปลดเนี่ยจะใช้เข็มปัก cross stitch หรือเข็มเย็บไหมพรมก็ได้นะคะ พี่เมย์จะใช้เป็นเข็มเย็บไหมพรมดีกว่า เข็มเย็บไหมพรมสิ่งที่เราจะได้จากมันนะคะ มันจะขนาดพอๆกับไอ้ไม้ knit อะค่ะ เวลาปลดมันจะไม่เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไป เราจะเชื่อมต่อ เชื่อมมาที่ knit นะคะ ยังไม่ปลดห่วงนะ แล้วแทงทะลุไปที่ purl ดึงไปด้านหลัง นี่นะคะ แล้วดึงตรงนี้ให้ชิดเส้นนี้ค่ะ ดึงให้มันชิด เอานิ้วนะคะ กดด้านหลังไว้ แล้วดึงไม้ knit อันนี้ขึ้นมา เราจะใช้ไม้ knit ด้านเดียวนะคะ ใช้ฝั่งด้านซ้ายด้านเดียว แบบนี้ เราจะปลดนะคะ knit นะคะ คู่กับ knit อันนี้ห่วงแรก knit คู่ knit นะ ต่อไปห่วง purl ค่ะ มันจะอ้อมหลังห่วง knit purl คู่กับ purl ต่อไปนะคะ knit คู่กับ knit ตอนที่ดึงตรงนี้ไม่ตึงไม่หย่อนนะ เอาแรงมือพอดีพอดี นี่นะคะ ต่อไป purl purl จะคู่กับ purl เราต้องประคองตัวไหมให้ดี ไม่ตึงไม่หย่อนนะ knit คู่กับ knit purl คู่กับ purl ค่ะ ปลดอย่างนี้มาเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวมาดูตอนที่เชื่อมต่อ knit คู่ knit purl คู่ purl ปลด purl ไหมมันจะไปด้านหลัง ปลดห่วง knit ไหมมันจะมาด้านหน้า แล้วตอนดึงตรงนี้อย่าตึงมาก แบบนี้ ลายมันจะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวมาดูตอนชนลายตรงนี้ เราจะปลดลาย knit คู่กับลาย knit ลาย purl คู่กับลาย purl มาเรื่อยๆนะคะตอนเราปลด purl นะ ไหมมันจะไปอยู่ด้านหลัง ปลดลาย knit นะคะ ไหมจะมาอยู่ข้างหน้า ต่อไป purl คู่กับ purl แล้วมันจะเหลืออยู่2ห่วง2ห่วงสุดท้าย เราจะเอาไปเชื่อมต่อกับ2ห่วงที่เรามีการปลด ตอนแรก นี่นะคะลาย knit นะ มันจะมาคู่กับลาย knit ตัวนี้ ต่อไปลาย purl นะคะ purl มันจะอ้อมมาข้างหลัง แล้วแทงทะลุผ่านไปเลยค่ะ แทงทะลุผ่านไปเพื่อให้มันหนีออกจากจุดเชื่อมต่อ แล้วเราก็ดึง ลายมันจะเชื่อมต่อกันแบบนี้ เวลาเราซ่อนปลายไหมนะคะ เราก็จะซ่อนไปตามลาย จะใช้เข็มเย็บไหมพรมก็ได้เข็มปักคอสติชก็ได้นะคะเวลาปิด บิดพอบิดไปเสร็จแล้วเอานิ้วโป้งกด แล้วดึง เวลาล็อกไหมก็สะกิดขึ้นมา นิ้วโป้งกดแล้วดึงนะคะ เราต้องล็อกไหมนะไม่งั้นมันจะหลุด แล้วเราก็ซ่อนปลาย ซ่อนไปตามลายได้เลย EP ต่อไปนะคะเราจะมาถักแขนเสื้อกัน เราก็จะซ่อนปลายไหมดันไปข้างหน้าแล้วก็ดันย้อนค่ะ ไปข้างหน้าแล้วก็ย้อน ดันไปข้างหน้าย้อน ดันไปข้างหน้าแล้วก็ย้อนแบบนี้ แล้วเราก็ตัดปลาย เราจะได้ลายชายเสื้อแล้วนะคะ พอเราถัก ชายเสื้อริมเสื้อแบบนี้นะ ให้เราขึ้นหุ่น เพื่อเช็คขนาดอีกทีนึงนะคะว่าความยาวเราโอเคไหม ลายริมเราก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้ ความสูงของลายตรงนี้นะคะตามชอบนะพี่เมย์ถักทั้งหมด6แถว ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้นะคะ ช่องทางติดต่อติดตามลำดับการถักทั้งหมดเลยจะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์คุณสามารถสนับสนุนพี่เมย์ได้โดยการสมัครเป็นสมาชิกของช่อง Mathineehandmade เป็นการสนับสนุนรายเดือนนะคะ เดือนละ50 บาท คุณจะสามารถชมคลิปใหม่ๆที่พี่เมย์ทำไว้ในคลังวิดีโอก่อนที่จะโพสต์กับสาธารณะก่อนใครค่ะ ใต้คลิปก็จะมีปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks นะคะแทนคำขอบคุณจากการดูคลิปวิดีโอ พบกันคลิปต่อไปค่ะที่ YouTube เมธินีแฮนด์เมด ขอบคุณค่ะ